พอเราไปอยู่กับเขานะ เจอกับเขา โอ้โห พูดถึงเขาก็มีความรู้สึกที่ดีนะ หลังจากที่เรากับเขาไปอยู่ด้วยกัน นะ มีความโฟกัสสูงเลยที่จะอยากเดินทางมาหาเรา นะ อยากเจอเรื่อยๆ มีความสุขมากเลย นะ เขารู้สึกว่าการที่เขาได้อยู่กับเราเนี่ย เหมือนมีคนเข้ามาดูแลเนาะ หัวใจของเขา คอยเอาข้าวเอาน้ำไปไหนมาไหนด้วยกัน นะ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่เรามีให้เขา รู้สึกปลอดภัยนะ เออ แล้วเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่อ่อนโยนจังเลย เป็นคนที่น่ารักจังเลย เป็นคนที่ดูอ่อนหวานกับเขามากๆ มันสมกับการรอคอย การได้ ได้ ได้เจอเรา เออ เวลาไม่มีเราเขา เขาก็รู้สึกล่องลอย ไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือพูดง่ายๆว่าคิดถึงเรา ห่างเมื่อไหร่คิดถึงเลย มีความคิดถึงมากๆ อืม และช่วงนี้เขาบอกว่าเรา เรามองว่าเรามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ เออ เราไม่ค่อยแบบโฟกัสเรื่องความรัก ไม่ค่อยแบบไปวิ่งตามเขามาก แต่เราเหมือนจะมีการทำงานนะคะ ที่จริงจังมากขึ้น เนี่ย เลเวลในการทำงานสูงปี๊ดเลย และเราค่อนข้างจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่เราต้องทำ เขารู้สึกว่าเราเก่งนะ ดูมีความคิดที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้น แล้วเขาก็รอข่าวสารเนาะ หรือพูดง่ายๆว่ารอนัดเจอกันอีกค่ะ เอ้ย ดีมากเลยอะลูกดวง คือเขาพยายามสื่อเนาะว่า เธอ เธอ ช่วงที่เราอยู่ด้วยกันน่ะ เรามีความสุขมากเลยนะเธอ แล้วช่วงนี้เธอยุ่งยุ่ง ฉันรู้ว่าเธอยุ่ง แต่ฉันก็คิดถึงเธอนะ เธอสะดวกเมื่อไหร่ เธอว่างเมื่อไหร่ เธออย่าลืมมาเจอฉันนะ เธออย่า อย่าเพิ่งไปแต่งงานกับ เออ แก้วแหวนเงินทองที่เธอหามาได้นะ เธอ เธออย่าเพิ่งโสด อย่าเพิ่งอยู่กับการเงินการทองมากจนลืมความรักนะ เออ เขากลัวว่าคุณจะลืมเขาด้วยนะ ในช่วงที่ห่างกัน มันมี มันมันคือความคิดถึงอะนะ หลังจากที่เจอกันถามว่าอยากเจออีกไหม ก็อยากเจอนะ ไม่อยากห่างกันเลยนะ ห่างเมื่อไหร่เนี่ย รู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขา เดี๋ยวมีใครมาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์เขาก็กลัวนะ เออ แล้วก็คิดมากนอนไม่หลับด้วยนะ เก็บเรื่องราวของคุณมาคิดมากในช่วงของกลางคืน ทำให้เขานอนไม่หลับเลยบางคนนะ ปัดมือถือยามเช้า ดูรูปของคุณฉ่ำๆ ดูเรื่องราวเก่าๆที่เคยใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะ เออ แล้วก็กลัวว่าคุณจะมีใครมายุ่งกับคุณไหม เนี่ยไพ่หักหลังขึ้นไพ่ทรยศขึ้นตลอดเลยอะกลัวว่าคุณจะมีรักแทรกรักซ้อนไหมช่วงเวลานี้ เออ แต่เขาเนี่ย การที่เขาได้อยู่กับคุณครั้งล่าสุดเขารู้สึกว่า มันเป็นความเติมเต็ม เป็นความเซ็กซี่ เป็นความเล้าใจนะ <laughs> หรือพูดง่ายๆมีความสุขมากเลยนะ สิ่งที่คุณกับเขาได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เขาสัมผัสถึง energy ความปลอดภัย ความสุข มันดีกว่าอยู่คนเดียว เออพูดง่ายๆคือดีกว่าอยู่คนเดียวมากๆการที่มีมีคุณเข้ามาในชีวิตของเขาเขาเหมือนได้ความโชคดีเข้ามาในชีวิตของเขาได้คนดีๆได้คนที่ทำทำงานทำการคนที่ไม่ใช้ชีวิตแบบเสเพลนะพออยู่กับคุณน่ะเขาพูดกับคุณได้ทุกอย่างปรึกษาได้ทุกเรื่องนะเป็นความสบายใจการคุยกันด้านความคิดอะไรเอ่ยมันไปในทิศทางเดียวกันได้หมดเลยค่ะ แล้วเขาก็เขาก็มีความหวังเนาะว่ามันจะเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกไหม จะได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันอีกไหมเนาะทุกครั้งที่ห่างถ้าคุณแบบห่างไปทำงานมากๆเขาก็มีแอบมีกังวลนะว่า คุณจะลืมเขาไหมเออคุณจะมีการแบบอยากส่งข้อความมาเจอเขาไหมแต่ส่วนตัวเขาเองอะเขาอยากเจอคุณเรื่อยๆนะ อยากเจอเรื่อยๆอืมไม่อยากให้คุณอยู่คนเดียวนานๆกลัวไงกลัวว่าคุณจะไม่ไปต่อ เออนั่นแหละถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมากค่ะ จนแบบไม่อยากห่างกัน เออแต่เขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะหึงนิ่งเงียบด้วยเวลาหึงหวงก็จะไม่พูด อืมแต่เขาแอบหวังนะ กลับมาเจอกันอีกรอบหน้าเนี่ยเขาก็อยากแบบเออผลิตลูกช่ำๆไปเลย ให้เด็กขึ้นให้ครอบครัวขึ้นหลายๆคนก็อาจจะขอคุณวางแผนการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ วางแผนการการมีลูกการมีอะไรร่วมกันที่เป็นในเรื่องของครอบครัว นะการแต่งงานการมั่นหมายการสู่ขอนะความเป็นครอบครัวพลังงานของการวางแผนพลังงานของการแบบสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวที่สมหวังสมบูรณ์นะในในด้านความรู้สึกของเขา คือเขามีความรู้สึกถึงขั้นแบบอยากสร้างครอบครัวกับคุณได้เลย เนี่ยมันเป็นความปลอดภัยไงถ้าถ้าเราอยู่กับใครเราเรารู้สึกว่าอยากมีลูกอยากมีเต้ากับเขาเนี่ยแสดงว่าคนรักของเราหรือตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เรารู้สึกว่าตรงไหมคะตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถรับประสบการณ์นะคะผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจนะคะให้ค่าครูกับแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจให้ค่าครูกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยนะคะแล้วเงินส่วนหนึ่งแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานคราชก็คือพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองค่ะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคกับคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุพเพนะคะที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะเหมือนเพื่อนๆหลายคนก็โอนเงินรอบที่ผ่านมาเขาถูกหวยกันเพียบเลยค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนนะหลังจากที่เขาร่วมกันสร้างองค์ปู่องค์ย่าเขาขอพรแล้วเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาขอ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่องค์ย่าและพอเพื่อนๆก็ได้ก็กลับมารีวิวเนาะด้วยความซาบซึ้งนะเนื่องจากบางทีเราเขาขอที่ไหนไม่เคยได้เขามาขอองค์ปู่องค์ย่าแล้วท่านก็ให้อ่ะเออมันเป็นความหวังเดียวสุดท้ายของของเราอ่ะเนาะเออพอเขาขอเขาได้เขาก็กลับมารีวิวด้วยความซาบซึ้งหรือว่าเราต้องการเนี่ยจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนในพิธีกรรมงานต่างๆก็สามารถสอบถามนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางบ้านเขียวได้เลยเพื่อแม่หมอจะได้มีเงิน เร็วมากขึ้นที่จะมาสร้างองค์ปู่องค์ย่าให้เสร็จให้เร็วที่สุดตามสัจจะวาจาค่ะใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ